ไหนด่าลุงหนูหนูไม่ให้หรอก
อ้าวถ่ายกู
จะเห็นหน้าหนูทำไม
อ้าวรวมทั้งหมดมีเท่าไหร่ แบ่งเครื่องเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เราจะ
เอาทั้งหมดเหมาแม่ค้ามาจากอำเภอกงไกรลาศ ปลาช่อน ครึ่งกิโล100 บาท
ทั้งหมดนี่
เอาทั้งหมดเลยครับ
3,000 3,200
3,200 บาท อันนี้เหมา ให้แจก ทุกคนที่ใครเข้ามา
ช่วยเหลือทั้งแม่ค้าเพราะออกตลาดไม่ได้
ช่วยเหลือทั้งแม่ค้าด้วยและช่วยเหลือคนที่ กำลังขาดแคลนทุนทรัพย์ช่วงนี้ โรคโควิดระบาดหนัก แล้วก็เลยเจอแม่ค้าเลย เหมาทั้งหมด แล้วก็ จะได้ไปแก้ขัด ความเป็นความอยู่
ช่วยเหลือทั้ง
ไปวันๆครับช่วยเหลือกันไปก่อนครับ
ชาวบ้านทั้งแม่ค้า
ครับผมขอขอบพระคุณนะครับแม่ค้าที่อุตส่าห์ลากมาจากบ้านกง วันนี้ ขอบคุณครับการก็ มารับแจกได้เลยครับ
เดี๋ยววิ่งออกตามบ้านได้เลย
ถ้าไม่แจกตามบ้านก็ได้ครับแล้วก็ให้เด็กไปแจกตามบ้าน บ้านละถุงละถุงละถุง